สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลง เทสบ่ดี นะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับ ตั้งมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ C major นะครับ คราวนี้มาดูกันเลยนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สายสองนะครับ ช่องที่ห้า hammer on มาแปด อ่าพอ hammer on มาแปดแล้วก็ มือขวานะครับรัวรัว pick ต่อนะครับ ก็จะเป็น อ่า ต่อไปสายหนึ่งช่องแปดดีดสามที ดีดลงขึ้นลง อ่าแล้วก็สายหนึ่งช่องห้า สายสองช่องแปด สายสองช่องห้า ช่องแปด สายหนึ่งช่องห้า แล้วก็สายสองช่องแปดรัว pick นะครับอพอรวมกันก็จะเป็น นะครับ ตามทันนะครับ ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปสายหนึ่งช่องแปดดีดสามทีลงขึ้นลง แล้วก็ ช่องห้า แล้วก็สายสองช่องแปด สายสองช่องห้า ช่องแปด สายหนึ่งช่องห้า แล้วก็สายหนึ่งช่องแปดรัวปิก นะครับรวมกันทั้งหมดในท่อนเมื่อกี้ก็จะเป็น อันนี้ท่อนที่ท่อนที่สองนะครับพอพอรวมกับท่อนแรกก็ทั้งหมดก็จะเป็น แล้วก็ท่อนสอง นะครับ อ่าท่อนต่อไป สายหนึ่งช่องสิบสองดีดสามทีลงขึ้นลง แล้วก็ช่องสิบ แล้วก็ช่องแปด แล้วก็สายสองช่องสิบ สายหนึ่งช่องแปด สายหนึ่งสิบ กลับมาแปด นะครับรวมกัน นะครับต่อไปสายหนึ่งช่องสิบ แล้วก็สิบสอง แล้วก็จบสายสองช่องแปด นะครับรวมกัน นะครับ นะครับท่อนต่อไป สายหนึ่งช่องสิบสาม เกี่ยวมาสิบสอง แล้วก็สายสองช่องสิบสาม แล้วก็สายสามช่องสิบสอง นะครับก็จะเป็น ต่อไป สายสามช่องสิบ แล้วก็ช่องเก้า กลับมาสิบ สไลด์มาสิบสอง แล้วก็สายสองช่องสิบสาม ช่อง สิบสอง แฮมมอนมาสิบสาม อ่าแล้วก็สายสามช่องสิบสอง นะครับ อ่าทันนะครับ ท่อนต่อไป สายสามช่องสิบ แล้วก็เก้า แล้วก็สิบ สไลด์มาสิบสอง ต่อไปสายสองช่องสิบสาม ช่องสิบสอง แล้วก็สิบสาม อ่าแล้วก็ช่องสิบ ห้าสไลด์มาสิบเจ็ด ดีซ้ำไปทีหนึ่ง นะครับ ทั้งหมดของท่อนเมื่อกี้ก็จะเป็น นะครับ ถึงตรงนี้ ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปสายสองช่องสิบห้าเกี่ยวมาสิบสาม แล้วก็สายหนึ่งช่องสิบห้า แล้วก็สายสองช่องสิบสามดีดสองที ก็จะเป็น ต่อไป สายสองช่องสิบสาม แล้วก็สายหนึ่งช่องสิบห้าสไลด์มาสิบเจ็ด แล้วก็กลับมาสิบห้า นะครับ ต่อไป สายสองช่องสิบ สองสไลด์มาสิบสาม แล้วก็จบที่สายสามช่องสิบสอง นะครับ อ่านะครับก็จะ ส่งเข้าทดลองต่อไปนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ